พี่น้องเอ๋ย ปานฟ้าปีนแผ่นดินไหว ปานฟ้าฟาดลงกลางใจ ชาวไทยใด ให้ห้ำห่อนพี่น้องเอ๋ย โอ้ยหนอ โอ้ยละแม่ ของไทยเอ๋ย โอ้นอมาเสียใจแน่นอเจ้า น้ำตาหลังลิ้นไหล น้ำตาหลังลิ้นไหล ทั้งแผ่นดินผู้ไทย ได้ หำหอนโอยห้อง
ผู้ไทยเขาวงเฮาได้มาจัดงานรำลึกถึงพระพันปีหลวงเฮาที่เพิ่นสิ้นพระชนม์ไปแล้ว แล้วลูกหลานที่มามื้อนี้โดยพร้อมใจกันว่าไทยอำเภอเขาวงนาคูและจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมเจอเดี่ยวมารำลึกถึงบุญคุณพระพันปีหลวงเฮาที่เพิ่นสิ้นพระชนม์ไปแล้วนั้น และทุกเฮาที่มาในมื้อนี้เป็นตัวแทนของอำเภอเฮาและของจังหวัดกาฬสินธุ์เฮามาจัดงานรำลึกเพื่อเพิ่นคือไทยคอยไทยอำเภอเขาวงเพิ่นเคยเสด็จมาอำเภอเขาวงค่ะมาหลายเทื่อแล้วก็มาสอนให้ไทยบ้านเฮาเป็นคนดีมาสอนให้ไทยเฮารู้จักความคนว่าโคเลตนั่นเลยจะดำรงชีวิต เอาตัวรอดเธอได้ในอำเภอเขาวงที่เคยแห้งแล้งมาก่อนแล้วเฮาจะอยู่ได้แบบเลยในชีวิตที่เป็นแนวนี้แล้วลูกหลานที่สืบมาสู่มือนี้ก็คือโครงการหลวงของพระเจ้าแผ่นดินเฮาเพิ่นมาพาเฮาเอ็ดเฮาทำแล้วไทยคอยโตคอยหนีเป็นคนที่ทำจริงเอ็ดจริงกับโครงการนี้เศรษฐกิจพอเพียงจนบรรลุเป้าหมายตามที่ต้องการไว้ว่าเข้าโคเลตนั่นเลยกับชีวิตนี้แล้วจะไม่ลืมบุญคุณเพิ่นว่าเพิ่นได้มาซอยทำซอยเอ็ดและเพิ่นมาอบรมดูแลไทยอำเภอเขาวงเฮาเพื่อเป็นคนดี แล้วก็เฮือรำลึกถึงว่าเพิ่นน่ะเป็นคนนำเลยเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์แรกที่มาในอำเภอเขาวงนี้ แล้วเฮาจะไม่ลืมบุญคุณเพิ่นพระพันปีหลวง
ศิลปาชีพแม่ก็ไว้
โอ้ เอ ลาคืนยี่สิบสี่ตุลาคมหกแปดเสา คนผู้ไทยเขาวงเฮา เขามีสวง นับเป็นคืนสมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จขึ้นฟ้าทิพย์วิมาน
สวรรค์ แม่เอ๋ยเจ้าเอ๋ย
สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน
สวนสัตว์ขอนแก่น